ประกาศคณะพยาบาลศาสตร์ เรื่องเจตนารมณ์ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เอมพร รตินธร คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของส่วนงาน ขอประกาศเจตนารมณ์ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริต เพื่อให้เป็นมาตรฐานและแนวปฏิบัติสำหรับบุคลากรของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จะให้ความสำคัญกับการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน และส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับ มีจิตสำนึกในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ สอง ไม่กระทำการใดๆที่แสดงเจตนาว่าเป็นการทุจริต คอร์รัปชัน การให้หรือรับสินบน แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับคณะพยาบาลศาสตร์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์แก่ตนเอง หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ สาม ไม่ละเลยหรือเพิกเฉยเมื่อพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการทุจริตและคอร์รัปชันที่มีผลเกี่ยวข้องกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล โดยให้ถือเป็นหน้าที่ที่ต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาหรือผู้รับผิดชอบให้ทราบเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นที่ประจักษ์ สี่ ผู้ที่กระทำการทุจริตคอร์รัปชันจะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย และจะต้องได้รับโทษทางวินัยตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก